เตยโดน
ไม่โดน
เอามาเองเนาะลอง
ทำไม่เป็นเนี่ย
เป็น เอ๊ะ แสดงว่าอันนี้มันนั่น ย่าจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนาะ โอ้ยสูงไป
ทำไมแรงขนาดนั้นวะ
ทำไมไอ
สมัยก่อน สมัยก่อนอะ ย่าน่ะ ไปเลี้ยงงัว
อ่า
ต้องยิงหนังสติ๊กนะผู้ใดยิงหนังสติ๊กบ่ถือผู้บ่าวสิบ่มัก
อ่า
เอาผู้ใดยิงหนังสติ๊กเป้งเป้งนี่ผู้บ่าวสิมัก
อ่า
พอนี่ย่าก็เลยแบบว่าย่าจะมีฝีมือมากในการยิงหนังสติ๊กแต่ก่อนอะย่าสิแบบโอ้ย
อ่า
สาวซาสาวลือ
เก่ง
ไหนลองไหนลองไหนลอง
ในการ มาลองนี่เอา อ๋อเดี๋ยว
อีกลูกอีกลูกแก้ตัวแก้ตัว
อีก
แก้ตัวแก้ตัว
แก้ตัวให้โอกาสให้โอกาส
ลมแรงลมแรง
นี่ <laughs> เห็นไหม
สาว
เห็นไหมเอ้าให้หนึ่ง
สาว
ให้หลานนี่ ย่าโดนแล้วบัดนี้ ขันผู้ใดยิงเก่งอ่ะ จะได้แฟนหล่อ
อ่า
ใครยิงไม่เก่งแฟนจะไม่หล่อเฮ้ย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 เอ
แต่ผู้บ่าวประหลัดทำ ไม่โดน
อ
แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
อ่ะ
แก้ตัวแล้วแก้ตัวโอเค
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
แก้ตัวอีกทีแก้ตัวอีก
โอเค
เผื่อจะ
ทีแก้
แก้ตัวแก้ตัว
โดน
ตัวอีกทีแก้ตัวอีกทีอ่ะ
รอบแรกซ้อม
ฮึบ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  เชียร์ด้วย
ไปอีกฝั่งเลยอ่ะ
เอาลูกเล็กๆลูกเล็กๆลูกเล็ก
ไม่
วิ่งมันจะดีดตาเขานะ
ๆไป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 
เออเขากลัวมันดีดตาเขา
ไม่ดีดไม่ดีดไม่ดีด
โอ้ยทำไม
แก้ตัวแก้ตัว
เกือบโดนอ่ะ
เขาทำแรงจัง
แก้ตัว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 
ก็เขาลงเหรอ
เอาเชียร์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 
เฮ้ยเฮ้ยโดนแน่รอบเนี้ย
เอา โอ
ไม่โดนอีกแล้ว
ไม่โดนอีกแล้วต้องไปวัดสายตา
้
ต้องย่าย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่าอีกทีย่าอีกทีย่าอีกที
ย่าอีกทีนึง
ถ้าได้เนี่ยถ้าใครโดนเนี่ยถ้าโดนครั้งแรกได้แฟนหล่อ
ยา อ่าครั้งสองอ่ะ
ถ้าได้แฟนถ้าโดนครั้งสอง ได้แฟนไม่หล่อ
เอ้า
ไม่รอก็ได้ของใครมี
เอาเหรอ
เอาเตยบอก
เฮ้ยไม่ได้ต้องหล่อ
เตยบอกงั้น
ต้องรอเอารวยด้วย
ไม่หล่อไม่เอา เอ้
อุ้ยเกือบอีกนิดเดียวเอง
อีกรอบหนึ่งได้ไหมอยากอีกรอบหนึ่ง
แสดงว่า
แก้ตัวย่า
ถ้างั้นญาติไม่ได้แฟนปัญญาอ่อนนะ
สมัยอ้ายสมัยอ้าย
สมัยโน้นสมัยโน้นไอ้
นี่เป็นไงโอ้โคตรแม่นนะ
ทำไมย่ายิงโดน
โคตรแม่นโอ้ยทำไมแม่นจังเลยอ่ะ
เอาอีกทีอีกที
เอาให้เตยให้เตยทำไมย่ายิงโดด
มาหนูมั่ง ทำไมย่ายิง
เอาลุ้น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 
เอาเลยเตยเขาเชียร์อยู่ เอาเลยน่ะ
โอ้
เอาใหม่
รอบสอง
เอาใหม่
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาด
เอา ลูก
ที
บ้างแหละวะ
เล็กๆลูกเล็กๆหลบหลบเราต้องหลบเราต้องหลบ
เอาย่าหลบย่าหลบย่าหลบ
เอ้าทำไงเนี่ย
เอาเตย
เอา
เออได้แล้ว
เออ
ก้อนใหญ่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 
ใช่ไหมใช่ไหมถูกทาง
มันพันกันอะ
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่นี่
ไหมถูกทางไหมเตย
มันพันกัน
ก้อนใหญ่นะ ก็เอากระป๋องทะลุเลย
อีกฝั่งหนึ่ง
ใครกระป๋องทะลุนี่คนนั้นนะ เด็ดสุด
นะ
ได้รอบนี้ทะลุแน่
ใช่
แต่
หนูบอก
ฮึบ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 โอ้
ก่อนเขาวัดอย่างนี้ อันนี้น่าจะโดนตากันมากกว่า
อะ โดนอีกนี่น้ำอีกนี่
อืม
อีกทีอีกที
นี่เล่นสามรอบแล้วยังไม่โดนเลยแต่ไม่ได้แฟนแล้วมั้งเนี่ย
โดนโดนโดน อึด อึ๊บ
เกือบอีกแล้วทำไมเขาไม่ใกล้เคียงเลยวะ
เกือบเอาให้แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงปืนวัดว่าแม่นแล้วยิงอันนี้ไม่โดนเลย
เฮ้ย ตกไอ้
เกือบอีกแล้ว
โอ้ยทำไมไม่
อีกนิดเดียวอีก
ทำไม
โดนอ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
นิดเดียว นี่ อีกแล้ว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 
ทำไมเขายิงไม่โดนเลยวะ
รอบนี้แก้ตัว
เขาไม่ใกล้เลยนะ
เตยอย่าเพิ่งน้อยใจ
แฟนหล่อแฟนหล่อแฟนหล่อ อึ๊บ อึ๊บ โอ
เฮ้ยเกือบอีกแล้ว
้ เตยไปตั้งเป้าใหม่ตั้งเป้าใหม่ไปตั้งให้
ตั้งเป้าใหม่เหรอ
ตั้งเป้าหมายอ่ะย่าเตรียมลูกกระสุน
ตรงๆปั๊มปั๊มปั๊มมันเอียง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 
เตรียมลูกกระสุนเตรียมลูกกระสุน
มันเอียงมันเอียงไปทำใหม่ทำใหม่
นี่ไงนี่ไง เตรียมลูกกระสุนไว้รอเลย โอเคเตยได้แล้ว
ไม่ น้ำอิงก่อนไหมน้ำอิงก่อนไหม
ไม่ย่าก่อนย่าต้องเปิด
ย่าเปิดเหรอ
ใช่ ย่าโดน
เฮ้ยเกือบ
โอ้โ
อุ้ยอีกนิดเดียวเอง
อีกแล้ว
ห
ย่า
ย่าเกือบอีกแล้ว
เฮ้ย
อีกนิดเดียว หนึ่งสองสาม
เอ้
เฮ้ยโดนอีกแล้วย่า
อะไร
ยเอ้
สามแล้ว
อ่ะย่าขี้โก
ย
ง
อะไร
ย่าสามแล้ว
ย่าขี้โก
เฮ้ยไม่ได้โกงไม่ได้โกง
ง ย่าโกง
หุยย่าได้แฟนหล่อเห็นไหม
มา
เห็น
เอาใหม่
โอ้
ทำไมย่าทำร้ายกันจัง
แต่ว่าปัญญาอ่อนนิดนึง
เอาใหม่ค่ะ
ถ้าไม่อ่อนเขาก็ไม่เอากับย่า
นั่ง เหรอ
เอา
เอาใหม่
เอ๊ะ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 เออ
ซ้อมยิงอะไรย่า
เอาใหม่
ซ้อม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 
คนเรามีต้องมีผิดพลาดต้องมีการ
ซ้อมซ้อมซ้อมสู้สู้สู้
ใช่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 
เราต้องสู้
สู้สู้สู้
เตยสู้สู้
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 เร่ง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 
เตยสู้สู้
เร่งทั้งแขนตึงตึง
เอาใหม่
เตยสู้สู้
ไป
เฮ้ยเอ้ยเอาแล้วเองแล้วเองแล้วเองเร็วเร็วเร็ว
จบงานนี้
ทำไมมันลงมันไม่ได้สักทีวะ
จ บงานนี้ต้องไปวัดสายตา
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำอิงสู้สู้
โอ้ยทำไมมันโด่งอ่ะย่า
เออ เฮ้ยตัวเองต้องแรงตัวเองต้องมองสี
เอาใหม่
อ๋อเห
เอาใหม่
ขาวดิมองสีขาวดิมองสีขาวมองสีขาว
รออ๋อเหรอ มองสีขาวมองสีขาว
มองสีขาวมองสีขาวเฮ้ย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 
อุ้ยทำไม อะไรวะ
ได้จริงด้วยมองสีขาวแล้วทำได
เอาใหม่ เอาใหม่เขาบ้างเขาบ้าง
้
สุดยอดสุดยอด
เอาใหม่ค่ะ
มองสีขาวได้จริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มองไอ้อันนั้นขาวๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมองสีขาวมองสีขาวเร็วเร็วเร็ว
อีกนิดนึงเลยแก้มือแก้มือแก้มือเร็วเร็ว
ขาว
เร็ว
เร็วเร็ว
ไหนวะ
เร็ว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 
ขาวไอ้ขาวที่จับอ่ะ
เร็ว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  เชียร์เราเองเชียร์
เชียร์
เร็ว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 
ถ้าเตยเข้า
เร็วสีขาวมองสีขาวมองสีขาว
พนัน ไม่ใช่ก้อนหินนะเตย
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สีขาวสีขาวสีขาว
เอาใหม่อีกแหละ
สีขาวสีขาวถังสีขาวถัง
เฮ้ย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 
ผิดเป็นครู
ผิดเป็นครู
เฮ้ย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 
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ
เอาใหม่
อ่าอ่า
ย่าเตยจะยิงหมดแล้ว
อ่า อ่า
ก้าหนูขออันสุดท้าย
อ่า
ไม่ถ้าเตยยิงไม่ได้เราจะต้อง หนึ่งสองสาม
เออ
เอาลูกเล็กๆเอาลูกเล็ก
อะไรวะ ยิงไม่เป็น
โอ้ย
ๆอัน
อ่ะ
ยะ
นี้จริงจังแล้วนะอันนี้จริงจังแล้วอันนี้จริงจังแล้ว
จริงจังแล้วจริงจังแล้วจริงจังแล้วศูนย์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 แล้ว
คืนละ เพื่อนโดนสองคนละ
ศูนย์ศูนย์
เอาละโอ้โหขยับมุมขยับมุมหนึ่งสองสาม
ศูนย์ เอ้
อีกนิดนึง
ย เอ้ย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 
ย่าเตยจริงจังเตยจริงจัง
เอาลง
เฮ้ยจริงๆ
มันหลุดมือค่ะท่านผู้ชม มันหลุดมือค่ะเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยอะ
ไม่ขอแก้ตัวอีกทีขอแก้ตัวอีกทีขอแก้ตัวอีกที
เชียร์จนเหนื่อยเลย เชียร์จนเหนื่อย
หามเลย
แก้ตัวอีกตัว
หนึ่งสองสาม
ต่ำอีกนิดนึงต่ำอีกนิดนึง
เกือบ อะไรวะ
ย่าเสียงเราจะแหบก่อนแล้วนะ
เออเนาะ
เออ
จริงจังแล้วรอบเนี้ย
เออ
หมดเสียงแล้วหมดเสียง
เหนื่อยแล้ว
จริงจังแล้วรอบเนี้ย
กระสุนเราซื้อมาเป็นคันรถ
มันจับยังไงวะ
กระสุนเราเยอะ
ยังมีอีกยังมีอีก
ฮึบฮึบ
เยอะซ้ำ
ฮึบเอ้ย
เกือบ
อีกนิดนึงสมัยอ้ายสมัยอ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมไอ้
เร็วเตย
เฮ้ยสมัยอ้าย
ทำไมไอ้อีกแล้ว
เอาไปอวดเพื่อน
สมัยอ้ายยังไง
สมัยอ้าย
สมัยอ้าย
แบบว่าสมัยอ้ายเอามาเล่าเรื่อง
อ๋อสมัยอ้ายอ๋อสมัยอ้ายจะแสดงว่า
สมัยอ้ายนี่นะ ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นภาษาวัยรุ่นใช่ไหมย่ายังไม่รู้เลยสมัยอ้าย
ใช่ สมัยอ้ายเอามาเล่าให้เด็กฟัง
อ๋อสมัยอ้าย
สมัยอ้ายไปทำอย่างนี้
เอา
ปลาทิ้งเลยได้ไหมปลาใส่เลย
ไม่ได้ไม่ได้
เตยเตยอย่าโกงเตยอย่าโกงเตยอย่าโกง
ต้องมีเครื่องมือ
อะไรวะ
เตยอย่าจริงจัง
รอบนี้ถ้าได้นะ
เตยอยากได้เตย
จะดีใจมากเลย
ใช่ใช่ ฮึบฮึบ
หนึ่งสองสาม
ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ ทำไมเรายิงไม่ได้สักทีวะ
ตั้งใจเลยอย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตั้งใจตั้งใจ
เอา ทำไมนะคะทุกคน
เตยถ้ายิงรอบนี้ได้
ฮึบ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 เชียร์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 โอ้มาเดี๋ยวย่ายิงให้นะ
ประหลัดอยู่ในใจ หนึ่งสองสาม ไม่โดน ใ
เดี๋ยวย่าไป
มันเป็นยังไงมันทำ
เดี๋ยวย่า
ห้ปรมาจารย์ลง
ยังไงอะย่า
เดี๋ยวย่าไปขอให้นะย่าไปขอให้
ใช่ใช่ให้ปรมาจารย์ยิงก่อน
โถแค่แฟนย่าไปขอให้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรวะ
เห็นไหมเตย
ทำไมทำได้เอาใหม่ดิ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วปรมาจารย์ต้องลง
อะไรวะ
บ๊ายบาย
เยี่ยมมากเลยค่ะ